สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพอวาหลอนผีเรื่องเล่า EP 11 หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือ Donate เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเหมียววายูเสือพอวาของพวกเราด้วยนะคะ ฮือฮือ
ยามค่ำคืนดึกดื่นยืนเฝ้าห้อง สายลมต้องหน้าต่างพัดผ่านเสียง ลมพัดสะบัดผิวเย็นจับวิว ขนลุกทุกสิ่งทั่วเลือนลาง
ฟังเพลงเต็มท้ายคลิปนะคะ คืนหนึ่งที่มืดสนิทไม่มีดวงจันทร์หรือดวงดาวให้เห็นรถของเอก วิ่งอยู่บนทางหลวงสายเก่า สองข้างทางมีแต่ต้นไม้ที่ลู่ลมและเงาวูบไหว เขากำลังเร่งเครื่องให้ถึงบ้าน เพราะต้องการหนีจากความเปลี่ยวเหงาของถนนเส้นนี้ ขณะที่เขากำลังขับรถอยู่ในความเร็วสูง เอกเหลือบไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างถนน สวมชุดสีขาวยาวซีดจาง ผมยาวดำคลุมหน้าไหล่ตก และเท้าของเธอเปลือยเปล่า เขาชะลอรถลง เพราะคิดว่าเธออาจจะต้องการความช่วยเหลือ เขาเปิดกระจกลงเล็กน้อยและตะโกนถาม คุณครับ ต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า หญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆ แต่ดวงตาของเธอกลับว่างเปล่า ขณะนั้นเอง อากาศรอบข้างก็เย็นลงอย่างกระทันหัน เธอยิ้มแปลกๆให้เขา ก่อนที่เธอจะก้าวเท้าเข้ามาใกล้ๆ รถโดยไม่ตอบคำถาม เอกเริ่มรู้สึกหนาวสั่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาเหยียบคันเร่งเต็มที่เพื่อหนีจากหญิงสาวคนนั้น แต่เมื่อหันกลับไปมองกระจกหลัง เขาตกใจสุดขีด เพราะเห็นเธอเกาะอยู่บนกระโปรงหลังของรถ เธอเอาหน้าชิดกับกระจกหลัง ยิ้มเย็นชาด้วยรอยยิ้มที่น่าสยดสยอง ปากของเธอค่อยๆ เปิดกว้างขึ้นกว้างขึ้น จนเหมือนกับกำลังกรีดร้องออกมาอย่างเงียบๆ ทันใดนั้น เอกหักพวงมาลัยอย่างแรง รถของเขาพุ่งออกจากถนนและพลิกคว่ำลงข้างทาง ทุกอย่างกลายเป็นความมืดไปชั่วขณะ เมื่อเอกฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาล เพื่อนของเขามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาพูดได้แค่เพียงคำเดียว ผี ผีผู้หญิง เพื่อนของเขาดูเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นว่า นายขับรถบนทางหลวงเส้นนั้นตอนกลางคืนเหรอ เขาว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งถูกรถชนตายที่นั่นเมื่อนานมาแล้ว และวิญญาณของเธอก็ยังไม่ไปไหน มีแต่คนบอกว่าเธอจะโผล่มาตามหาคนที่ขับรถเร็วเกินไป เหมือนในคืนนั้นแหละ เอกนิ่งอึ้ง ไม่อาจลบเลือนภาพรอยยิ้มเย็นชาของหญิงสาวในคืนนั้นออกจากความทรงจำได้เลย ฮือฮือ
ยามค่ำคืนดึกดื่นยืนเฝ้าห้อง สายลมต้องหน้าต่างพัดผ่านเสียง ลมพัดสะบัดผิวเย็นจับวิว ขนลุกทุกสิ่งทั่วเลือนลาง กรีดกรายคล้ายจอมเคียงใจแสนเพียง หลบซ่อนนอนหวาดกลัวคนเดียวได้ เสียงลมหายใจฟังดูแผ่วไป ฝันร้ายยังคงวนเวียนไม่ไกล เงามืดมิดซ่อนความจริงที่ปิดบัง ใจสั่นหวั่นไหวกลัวคืนยาวนาน เสียงร้องเงียบงันทมานวิญญาณ เปลี่ยวเหงาและหวาดหวั่นในคืนเศร้า กระจกสะท้อนภาพลางคล้ายเลือนลาง เงาสุดท้ายที่เห็นยังสุขสันต์ แต่ยามค่ำคืนนี้เต็มด้วยคำ วิวพลิ้วในสายลมกลัวสบตา แสงไฟแผ่วไว้ในมุมมืดมน เฝ้ารอรู้สึกเงียบเหงาร่างลง คืนยาวนานแสนผวากลัวต้องจบ หนีความลำบากในคืนเหงาเศร้าใจ เงามืดมิดซ่อนความจริงที่ปิดบัง ใจสั่นหวั่นไหวกลัวคืนยาวนาน เสียงร้องเงียบงันทมานวิญญาณ เปลี่ยวเหงาและหวาดหวั่นในคืนเศร้า